สวัสดีครับ แฟนคลับเสี่ยวบุกท่านนะครับ Progressive Exposure กับการเกทับแบบนักเล่น Poker แล้วก็เรื่องของ Pyramiding นั้นเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ นี่เป็นคลิปที่จะอธิบายนะฮะแนวทางการ Progressive Exposure นะครับ ที่ผมว่ามันเรียบง่ายนะ เรียบง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็น่าจะทำให้มือใหม่ หลายๆคนฮะใช้ได้ถูกต้องครับ ถ้าคุณใช้ผิดนะครับ Progressive Exposure นั้น ขาดทุนยับเลยนะฮะนี่แหละทำไมมือใหม่ที่ใช้ Progressive Exposure ไม่เป็นนั้นนะจึงพอซื้อเพิ่มทีไร ขาดทุนยับทุกทีนะฮะก็เป็นคลิปที่เรียกว่าขยายความเพิ่มเติมแล้วกัน มีช่วงหนึ่งที่ผมพูดถึงเรื่องนี้บ่อยมากนะครับ แล้วก็ประมาณว่าบอกท่านว่านี่แหละเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ ที่ทำให้นักเทรดคนใดคนหนึ่งนั้นนะมีผลงานนะ มีผลงานที่เรียกว่าเติบโตเป็น stage สามนะครับ ปั้นพอร์ตโตระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ คือ progressive exposure แต่ต้องสารภาพว่าตอนนั้นผมเองก็ก็เป็นคล้ายคล้ายมือใหม่ที่เป็นเด็กทารกที่ยังจำคำพูดของเซียนมาใช้เฉยๆนะ เอามาพูดแบบทำเท่มานะ ต้องเป็นการสารภาพตรงนะ จุดอ่อนที่ผมเป็นบ่อยคือเนี่ย ผมชอบจำเข้ามาแล้วก็จำคำพูดเซียนมาแล้วก็อธิบายในแบบที่มือใหม่ ไร้ประสบการณ์นะ แล้วก็ทำให้อาจจะทำให้คนที่ฟังแล้วก็เฮ้ยรู้สึกคล้อยตามไปใช้งานแล้วก็พังไปนะ ก็มีคอมเมนต์นะ มาคอมเมนต์ที่ที่เฟซส่วนตัวผมว่าเฮ้ยเนี่ยผมซื้อตามเนี่ยแล้วผมก็ขาดทุนยับเลยวันนี้คือว่าเฮ้ยเนี่ยพอพอซื้อด้วยเงินน้อยๆผมบอกว่าพอซื้อด้วยเงินน้อยๆกำไรนะแต่พอซื้อซื้อเพิ่มทีไรเนี่ยขาดทุนยับเลยเพราะว่าราคากลับตัวแรงวันนี้นะนี่เป็นจุดอ่อนสำคัญนะของการ progressive exposure ที่ไม่ถูกต้องคือถ้าถูกต้องกำไรอะมหาศาลนะฮะแต่ว่าถ้าคุณ progressive exposure แล้วคุณขาดทุนยับแสดงว่าคุณผิดนะคุณผิด ผมก็เป็นฮะผมเคยเป็นและผมเองก็พบแนวทางแล้วกัน แนวทางที่จะเรียกว่าใช้ progressive exposure ให้มันได้ผลงานดีขึ้นนะฮะไปไปมาเนี่ยนะ progressive exposure การเกทับแบบนักเล่น Poker แล้วก็ pyramiding นั้นเรื่องเดียวกันนะ เรื่องเดียวกันเลย เพียงแต่ว่าใช้คนละภาษา พี่มาร์กเองฮะผมเนี่ยพี่มาร์กแกใช้คำนี้ไง progressive exposure ผมก็เอามาผมก็เอามาแบบหู มาตีความแบบเด็กไร้เดียงสานะให้คุณได้ฟังกันนะ ไปไปมาเนี่ย เออ ดูดูแล้วเนี่ยผมลองใช้จริงแล้ว รอบนี้นะรอบนี้แหละเพิ่งผมเพิ่งใช้เอ้ยมันนี่แบบนี้แหละมันใช่วะ จึงเพราะว่า progressive exposure การเกทับแบบนักโป๊กเกอร์กับ pyramiding นั้นเรื่องเดียวกันเลย เหมือนพี่มาร์คพูดถึง วี ซี พี กับ Cup with Handle แหละ Cup with Handle อ่า Triangle ต่างๆนานานี้มันก็เป็นความหมายของ วี ซี พี แหละนะฮะคล้ายกัน Progressive Exposure ก็มีความหมายเดียวกันกับ การเกทับแบบนักเล่นโป๊กเกอร์นะคืออะไรครับ คุณจะเติมเงินเข้าไปก็ต่อเมื่อไพ่ที่คุณได้นั้นเป็นไพ่ดีครับ มีโอกาสชนะสูง มีแต้มต่อสูงเนี่ยฮะ นี่เป็นนี่เป็น basic นะ เป็นอธิบายความหมายแบบง่ายๆ คือ คุณจะ progressive exposure ได้ก็ต่อเมื่อว่า หุ้นที่คุณซื้อนั้นน่ะ มันแสดงถึงพลังโมเมนตัมครับ แล้ว ซื้อเพิ่มยังไง เกทับยังไง ให้มันเหมาะสมล่ะ ก็ใช้หลักการ Pyramiding ไง ไม้แรกคุณเข้าแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติคุณมีโควต้าอยู่ หนึ่งหมื่น คุณเข้าเลย ห้าพัน ไม้แรก ตั้ง stop loss เอาไว้ ต้องรู้จุดนี้ก่อนเข้าเสมอนะฮะ ไม้แรกเข้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด พอราคา follow through ครับ วิ่งขึ้นต่อ ซื้อเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น แปดสิบ ละ พอราคาไปต่ออีก เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่เป็นหลักการง่ายๆอธิบาย progressive exposure นะครับ คุณเข้าใจใช่ไหมครับ คุณจะ ซื้อเพิ่มได้จะเกทับได้ก็ต่อเมื่อว่า หุ้นที่คุณเข้านั้นอ่ะ มัน แสดงถึงพลังโมเมนตัม อะไรล่ะ คือโมเมนตัม follow through ครับ follow through คือราคาหุ้นพุ่งขึ้นต่อเนื่องจากแรงซื้อ ที่ระดมครับ ระดมนะ ย้ำระดมเข้ามาทุกวันครับ ไม่ใช่วันเดียวนะ ทุกวัน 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 ทุกวันฮะ ให้โมเมนตัมช่วยงานคุณครับดูตัวอย่างนะครับ เนี่ย นี่เป็นตัวหนึ่งที่ผมได้มาในช่วงนี้ฮะเนี่ยราคา ของฝรั่งนะ อาร์ เค แอล บี นะ Rocket Lab นี่ครับผมเข้าไม้แรกเนี่ย ความจริงทุนอยู่ประมาณนี้แหละมัน ประมาณก้นแท่งเนี้ยเพราะว่า เป็นการซื้อเพิ่มไง ซื้อเพิ่มปั๊บเนี่ยซื้อไม้แรกปั๊บผม stop ตรงเนี้ยใต้นี่ฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด พอราคาไปต่อเฮ้ยซื้อเพิ่มอีกครับจนครบโควต้าครับ ทุนอยู่ประมาณนี้ฮะ สองสามแท่งเนี่ยผมเข้าเพิ่มโซนเนี้ย จากนั้นครับ โมเมนตัมทำงานครับ ที่เหลือนั้น เป็นการ ขี่เทรนด์ฮะ ขี่โมเมนตัมครับ นี่ครับนี่คือหุ้นในฝันของการ progressive exposure นะ ต้องเป็นแบบนี้ follow through ครับ คืออะไรครับ มีการตามน้ำอ่ะ ขึ้นขึ้นขึ้นครับเหมือนกับรถมันหลุดจากไฟแดง แท่งแรก มาแท่งต่อไปเขียวต่อมาครับ แม้พักตัวครับวันต่อมาไปต่อครับนี่นี่คือลักษณะของ follow through ที่ จะ work มากกับการ progressive exposure ครับ ต้องหาหุ้นแบบนี้ฮะ ซึ่งอะไรล่ะที่ทำให้ราคาหุ้น follow through ครับ ตัวเร่งครับ catalyst หรือ catalyze นะฮะ เช่นนะครับ ข่าวครับ ข่าวดีครับ ข่าวที่ ทำให้นักลงทุนเห็นว่า มันเปลี่ยนแปลงเชิงบวก นี่แหละทำให้ราคาหุ้นมันพุ่งขึ้นแรงมาก ถ้าคุณตามหุ้นฝรั่งนะหุ้นอเมริกานะโอ้โหผมคิดว่าคุณเห็นในมากมายนะ หุ้นที่ บางบริษัทเนี่ยไม่มีกำไรนะ เพิ่งก่อตั้งแต่ว่าโอ้ story อย่างดีเลย ไปออกงานครับออกงานต่างๆนะเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็นักลงทุนเห็นโอ้โหตัวนี้มึง ดีชิบเป่งเลยอนาคตสดใสแน่นอน มีการซื้อแบบ flow through ก่อนหน้านี้ผมเคยเจอหุ้น เอ วา นะ เอ อี วี เอ ครับนั่นก็ชัดเจนนะ ไปออก รายการเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็ กำไรไม่เกิดนะแต่ว่า ลงทุนเนี่ยโอ้โห ระดมเข้าครับ flow through แบบปุ้งเลยนะ ตัวนั้นฮะ วิ่ง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะภายในเวลาครึ่งปี น่าจะสามเดือนซ้ำไปนะ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับมันจะมีตัวเนี้ย มี การเปลี่ยนแปลงหรือข่าวที่ทำให้ เกิดความตื่นเต้นในตรงนั้นฮะเก็งกำไรอย่างแรงมากครับ หรือ หุ้นดีบางตัวครับที่ มันมีอะไรดีๆแหละแฝงอยู่แต่ว่า มันลงหนักเพราะว่าตลาดลงหนัก อย่างเช่นตัวเนี้ย Rocket Lab เนี่ยนะ หุ้นที่มันมี story รอยแล้วเพียงแต่ว่าตลาดไม่ดีครับ ราคาลงแรงนะก็ลงแล้วพอตลาดหยุดลงปั๊บมันกลับตัวขึ้นไปฮะเนี่ย เช่นกันฮะ ดังนั้นเนี่ย คุณจำเป็นต้องหาหุ้นประเภทนี้ได้ครับ ถ้าอยาก progressive exposure ให้ดีนะ ให้ได้ให้ work ให้ได้ให้ได้ผลเนี่ยต้องหาหุ้นประเภทนี้ให้ได้ครับแต่ถึงกระนั้นฮะ ถึงกระนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าการเข้าซื้อหุ้นนั้นน่ะ มันก็คล้ายโป๊กเกอร์แหละ หุ้นที่คุณเข้าครับถึงแม้ว่าคุณจะมองว่าเฮ้ยมันมีตัวเร่งนะ มี story ดี catalyst ดีต่างๆนะแต่ว่า มัน ก็เป็นการเหมือนคุณได้ไพ่จากเจ้ามือแหละ เปิดดู ก็แค่ไพ่ตัวหนึ่งฮะ ย้ำนะครับ แม้คุณจะเลือกหุ้นที่มันมี catalyst ดี breakout ฐานราคาดีแต่ ก็เป็นไพ่ตัวหนึ่ง ที่มันก็เป็นกลางอยู่ ตลาดจะเฉลยคุณวันต่อไปครับหรือว่าหลังจากเข้าซื้อแหละ มันจะมีคนบอกว่า ทุกครั้งที่คุณเข้าซื้อหุ้นที่คุณเข้าอ่ะมันก็มีโชคมาแฝง โชคก็มีส่วนส่วนหนึ่งเช่นกันดังนั้นเนี่ยก็ อย่าได้โฟกัสตัวเดียว กระจายซะนะกระจายแต่ว่าอย่ามากไปไปฮะอย่ามากไปนะ สัก สามสี่ ตัว เหมือนกับคุณคุณแทงหมา เหมือนไพ่แรกโป๊กเกอร์แล้วกันมันมันมันหลายหลายเกมกัน คุณต้องมี candidate อะใช่ไหมคุณต้องมี candidate อยู่ที่มันเอามีตัวเร่งไว้ ราคากำลังทะลุฐานได้ดีราคากลับตัวดีตลาดตลาดเริ่มตลาดมันกลับตัวเช่นกันเนี่ยอะ candidate สัก สามสี่ ตัว ไม่รู้หรอกตัวไหนจะเป็นตัวที่เป็น follow through ดีๆไม่รู้หรอกแต่ตัวเร่งเนี่ยแต่ candidate เนี่ย สามสี่ ตัวเนี่ยมันใช่เว้ย มันมีศักยภาพ คุณทำได้แค่นี้ ดังนั้นครับ ภาพมันแสดงว่าเฮ้ยมันไพ่ดีเว้ย ให้แต้มต่อคืออะไรครับ follow through คุณค่อยเลยครับเกทับ นี่เป็นแนวทางที่เรียบง่ายสุดนะ มีนักเรียนหลายคนหรือว่า เอฟ ซี หลายคนบอกว่าผมเป็นคนอธิบาย ศัพท์หรือแนวทางบางอย่างที่เข้าใจง่ายๆแล้วก็เอาไป work ได้ง่ายผมคิดว่าคลิปนี้ น่าจะเป็นอย่างนั้นเช่นกัน Progressive Exposure นั้น ใช้งานนี้ฮะ คุณต้องอาศัย follow through แต่ หุ้นที่จะ follow through นั้น คุณ ไม่มีทางรู้เลยว่าตัวไหนจะใช่ ดังนั้นคุณต้องนะครับกระจาย แต่อย่ากระจายมากครับ สิบตัวนี่มากไปนะ คุณน่ะนะฮะ ได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการกระจายสิบตัวนะคุณ สมมติแล้วกันนะ เนี่ย คุณกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกับทุน หนึ่งแสน คุณได้ สามหมื่น นะ แต่คุณกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากหุ้นทุน หนึ่งพัน เนี่ย ได้พันเดียวนะเนี่ย นี่แหละครับข้อดีของ Progressive Exposure คืออะไรครับ การโฟกัสไง แต่การโฟกัสคุณไม่โฟกัสแบบหลักร้อยนะแต่ว่า คุณจะโฟกัสแบบอะไร นักเล่นโป๊กเกอร์ ถ้าไพ่ดี หุ้นไหน flow through ฉันเกทับฉันเพิ่มเงินเพิ่มเงิน แต่ตัวไหนไม่วิ่ง หรืออ่อนแอกว่า ฉันจะเติมเงินน้อยกว่า ดังนั้นพอร์ตคุณมันมันจะมีความเอ็นเอียงนะมันไม่ มันไม่มีความราบเรียบแบบเอ็นเอียงเอียงเงินคุณจะเอ็นเอียงหรือว่าเพิ่มเข้าไปในหุ้นที่ มันแข็งแรงที่สุด มันมีการ flow through รุนแรงสุด โมเมนตัมสูงสุด นี่เป็นหลักการง่ายๆครับของการ Progressive Exposure ที่อยากจะแชร์ให้มือใหม่ได้ ทำเข้าใจครับนะฮะ หวังว่าคุณจะเก็ตนะแล้วก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ